สวัสดีครับ Dream service mdf วันนี้มาเสนอมาเล่าสู่กันฟัง วิธีการตรวจเช็คคอยล์จุดระเบิดโดยการใช้มัลติมิเตอร์วัดค่าความต้านทานรถ kawazaki kr150r ก่อนที่เราจะทำการตรวจเช็ค 1 ต้องมีมัลติมิเตอร์ เราจะใช้แบบดิจิตอลหรือแบบอนาล็อกก็ได้แล้วแต่ท่านใดถนัดหรือแล้วแต่ท่านใดสะดวกแบบไหน วันนี้ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรามาแบบเร่งรีบก็ ขอเริ่มเลย 1. ให้เราปรับมัลติมิเตอร์ไปที่ ย่านวัดกิโลโอห์ม 2. ให้ทำการวัดคอยล์จุดระเบิด ผมจะเขียนเป็น ตัวอักษร ตัวย่อ หรือเป็นตัวแทนก็ ตัวนี้ ปลั๊กเสียบ สายไฟเข้าคอยล์ ผมจะเรียก A ตัวนี้เป็นกาวจะเรียก B C ก็คือสายหัวเทียน 1. ให้เราปรับมัลติมิเตอร์ไปที่ย่านวัดกิโลโอห์ม ขั้นตอนที่ 2 ก็คือให้เรา นำ ขั้วบวก ไปแตะที่ A นำขั้วลบไปแตะที่ B ค่าที่อ่านได้จะอยู่ที่ 4 ถึง 5 กิโลโอห์ม 2. ให้นำขั้วบวกไปแตะที่ A นำขั้วลบไปแตะที่ C ค่าที่อ่านได้จะอยู่ที่ 12 ถึง 13 กิโลโอห์ม 3. นำขั้วบวกไปแตะที่ B ขั้วลบไปแตะที่ C ค่าที่อ่านได้จะอยู่ที่ 5 ถึง 6 กิโลโอห์ม 4. นำขั้วบวกมาแตะที่ C นำขั้วลบมาแตะที่ B ค่าที่อ่านได้จะอยู่ที่ 5 ถึง 6 กิโลโอห์ม นี่คือค่ามาตรฐานของมัน ถ้าเราอ่านแล้วค่ามันไม่อยู่ในตัวเลขที่กำหนด ก็ แสดงว่าคอยล์จุดระเบิดเสื่อมสภาพหรือชำรุดเสียหายตามอายุการใช้งาน อีกครั้งนะครับ อีกครั้ง 1. นำขั้วบวกสายสีแดงของมัลติมิเตอร์ไปแตะที่ขั้ว A หรือสายไฟเข้า 2. นำขั้วลบไปแตะที่ขั้ว B ค่าที่อ่านได้จะอยู่ที่ 4 ถึง 5 กิโลโอห์ม 2. ขั้วบวกมาแตะ A ขั้วลบไปแตะ C ค่าที่อ่านได้จะอยู่ที่ 12 ถึง 13 กิโลโอห์ม 3. ขั้วบวก ไปแตะ B ขั้วลบไปแตะ C ค่าที่อ่านได้จะอยู่ที่ 5 ถึง 6 กิโลโอห์ม 4. ขั้วบวกไปแตะ C ขั้วลบมาแตะ B ค่าที่อ่านได้จะอยู่ที่ 5 ถึง 6 กิโลโอห์ม ก็มีประมาณนี้ แคปเอาไว้เลย สามารถแคปเอาไปดูได้ ค่าความต้านทานคอยล์จุดระเบิด kawazaki kr150r สำหรับวันนี้ก็มีมาเล่าสู่กันฟังเพียงเท่านี้ ช่วงนี้จะเป็นช่วงเอาทฤษฎีมาเยอะหน่อยก็ไม่ว่ากัน ส่วนในเรื่องของปฏิบัติ ในเรื่องของเทคนิคปัญหาหรือวิธีการแก้ปัญหาต่างๆ เดี๋ยวไว้มีโอกาสได้ทำงานซ่อม เดี๋ยวผมจะมาถ่ายให้ดู สำหรับคลิปนี้เอาทฤษฎีไปก่อนนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามเพื่อติดตามชมคลิปต่อไปด้วย จะมีคลิปมาเล่าสู่กันฟังเรื่อยๆ เนื้อหาใดผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาด้วยณที่นี้ หรือถ้าหากท่านอยากขอข้อมูลเพิ่มเติม ก็สามารถทักมาที่เพจ ทักมาที่เพจตามลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ